หนุ่มใหญ่แฝงตัวร่วมปฏิบัติธรรมก่อนสร้างวีรกรรมกลางวัดกลางวันแสกๆนายทองดีสายแววอายุ 59 ปีผู้ใหญ่บ้านหัวเรือ ต่อ หัวเรือ อ เมืองอุบลราชธานีและพระครูสุจิตชัยโสรพลคคนเจ้าอาวาสวัดบ้านหัวเรือเข้าตรวจสอบศาลานาบุญซึ่งประดิษฐานรูปปั้นของหลวงปู่ทองอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านหัวเรือ หลังถูกคนร้ายเป็นชายวัยกลางคนลักษณะหัวล้านสวมใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวสีขาวเลียนแบบผู้ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมกับทางวัดในวันพระทุกสัปดาห์อาศัยจังหวะงัดประตูลูมิเนียมแอบย่องเข้ามายกตู้ใส่เงินบริจาคค่าน้ำค่าไฟที่วัดตั้งไว้หน้ารูปเหมือนของหลวงปู่ทองซึ่งภายในตู้มีเงินบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาประมาณ 6-7 พันบาทก่อนหลบหนีออกจากวัดไปอย่างลอยนวล นายทองดีกล่าวว่าศาลานาบุญแห่งนี้จะเปิดให้ชาวบ้านที่ศรัทธาหลวงปู่ทองอดีตเจ้าอาวาสเข้ามากราบไหว้เฉพาะวันพระทุกสัปดาห์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองซึ่งผู้ที่มากราบไหว้จะร่วมบริจาคเงินใส่ตู้ที่วางไว้หน้ารูปปั้นของหลวงปู่ช่วยเป็นค่าน้ำค่าไฟของวัด1 ปีจะเปิดเอาเงินออกจากตู้บริจาคครั้งเดียวช่วงวันเข้าพรรษา คาดว่าคนร้ายพยายามงัดหน้าต่างแต่เข้ามาไม่ได้จึงย้อนกลับมางัดที่ประตูหน้าซึ่งไม่แข็งแรงทำให้สามารถเข้ามาภายในและยกเอาตู้ใส่เงินบริจาคไปซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนร้ายเข้ามาขโมยเงินจากตู้บริจาคมาแล้วหลายครั้งแต่จับมือใครดมไม่ได้ จึงได้นำกล้องวงจรปิดมาติดไว้และก็มาเกิดเหตุคนร้ายแต่งตัวสวมรอยผู้เข้ามาปฏิบัติธรรมในวันพระแอบย่องเข้ามาขโมยเอาตู้บริจาคไปอีก จึงอยากให้คนร้ายนำเงินมาคืนเพราะเป็นเงินของทางวัดจะได้ไม่เป็นบาปติดตัว